โอเค เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม KaKrno เช่นเคย เรามาต่อกันใน part ที่ 2 น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วล่ะของเกม Alien Shooter กันเลยนะครับผม ไปกันเลย ที่เราเล่นค้างไว้ก็คือจะเป็น อันนี้นะทุกคน เราได้ซื้อปืนนี้มาแล้ว ปืนนี้เราหาไม่เจอนะ แต่ว่าเราซื้อเลยตอนนี้เรามีเงินมากพอที่จะซื้อทุกอย่างได้ละ ไปต่อกันเลย นี่ ด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ใกล้สุดท้ายแล้วทุกคน ไป ลุย Easy นี่ โอ้โห ตัวยิงปืนนี้ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เราเทพมากนะ โอ้โห ถึงจะบอกว่า เทพมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่า พอด่านหลังๆมามันก็จะโหดเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เรายังสู้ได้นะ สู้ได้สบายๆนะตอนนี้ มาเลย มีเท่าไหร่ก็มา มา นี่นี่นี่ แต่ไอตัวนี้อันตราย ตัวนี้อันตราย โอ้โห โอ้โห ทุกคน ผมประมาท จะตายแล้ว จะตายแล้ว <laughs> โอ้ ประมาทไปนิด ประมาทไปนิด ไม่นิดเราโห เดินเข้าไปดงศัตรูขนาดนั้น คงไม่เรียกว่าประมาทนิดนึงละ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค ไป ไปวางระเบิดตัวข้างหน้าก่อนนะ นี่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ จบ หลบได้ไหมนะเมื่อกี้ มิสไซล์เต็มๆ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย ตายแล้ว ตายแล้ว หมายถึงเราเนี่ยตายแล้ว ไม่ใช่มัน <laughs> โอ้ย มีบาเรีย โห ไม่ได้เก็บ นะ เอาเหอะ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวจะไปเข้าไปข้างในแล้วนะ แต่ก่อนเข้าไปข้างในเดี๋ยวแป๊บนึง ขอสำรวจก่อน จาก part ที่แล้วนะ คือเราพลาดแบบ ไอ้ พวกนี้เยอะมากเลยเนี่ย ตามช่องพวกเนี้ย แต่เหมือนว่าจะไม่มีแล้วนะ โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้โห เห็นข้างหน้าไหม กองทัพเต็มไปหมดเลย มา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  เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปืนนี้มันยิงไกล มันโคตรได้เปรียบ <laughs> เราก็ยังชิวๆนะ ก็ยังโอเคอยู่ ไม่ได้ยากมาก ไม่แน่ใจว่าใช้ชีวิตไปยังเมื่อกี้ น่าจะยังนะ น่าจะยังไม่ตายสักตัวนะ ตั้งแต่เล่นมา โอเค โอเค ไม่ตายด่านนี้ก็ตายด่านหน้าเลยวะ ชอบบุกอย่างนี้ คงไม่รอดนะ นี่ โห ใช้กล่องชีวิตไปละ เรามันเลื่อนนักสู้ อันนี้ โอเค โอเค เคลียร์ เคลียร์ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน เก็บหมด ว่าแต่พวกนี้ใครมันดัดแปลงให้มันใส่ปืนได้วะเนี่ย <laughs> ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย โอเค ยังสบายสบายนะ ยังสบาย แป๊บเดียวจบ แป๊บเดียว นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เกาะหายเกาะแตกไปหมด โอเค เหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะ ยังไม่มืด แต่มันก็เหลือไม่เยอะแล้วล่ะ นี่ ไอ้ตัวนี้อันตราย นี่อันตรายพวกนี้ อันตราย เรียบร้อย เก็บของ ตัดไฟ ตัดอะไรแล้วตัดระบบ แล้วเราก็เข้าไปกำจัดมัน รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยไม่มีกระเป๋าเนี่ย โอเค เลือดเราพร้อมละ มาเลย วิชาทะลุกำแพง <laughs> ชอบจริงๆเลย ไปไปโอ้ เกิดมาเรื่อยๆเลยฮะ โอเค โอเค สวย สวย สวยครับ สวย เกาะแตกนะครับทุกคน ตอนนี้เกาะเราแตกนะ โอ้โห ขยับไม่ได้เลย เลือดเหลือแค่นี้ ทำอะไรได้มั่ง นอกจากเสี่ยงไปเก็บเลือดแล้วก็เดินกลับมา เพื่ออะไรกัน อย่างน้อยก็มีเกาะนะ อย่างน้อยก็มีเกาะ โอ้โห ขอเลือดหน่อยได้ไหม เลือดมีเต็มเลยอะ แต่จะเก็บถึงหรือเปล่า ถึงอยู่ จังหวะนี้ชุดเกราะก็เอาไม่อยู่แล้ว โอเค เรียบร้อย สวยงาม เก็บเลือด วางระเบิด จบ อันต่อไป ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น เรียบร้อย อันสุดท้ายละ เยอะ นี่ถ้ามองไม่มองดีๆนี่อดเลยนะ เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ โอเค โอ้ มีบาเรีย เรียบร้อยครับ จบเกม โดยไม่ตาย เรียบร้อย นี่ทุกคนเห็นไหม มันเดินติดอยู่นี่ จบแล้วครับ ด่านนี้ เป็นยังไง easy ไปกันต่อ นี่ได้ 7/8 นะ หายไปรูนึง ซื้อ โอเค ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะ ไม่รู้จะอัพตรงไหนได้อีกแล้วนะ <laughs> นี่จะซื้อ3ชุดเกาะได้ นี่คือซื้อไปแล้วนะ โอเค ไป โอ้ด่านสุดท้ายปะเนี่ยนี่มันด่านสุดท้ายปะเนี่ยถ้าจำไม่ผิด โอ้มีโอ้ชิป โอ้ เริ่มน่ากลัวแล้วสิ เก็บของก่อนเก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บช่วงท้ายดีกว่า แบบช่วงที่เราต่อสู้แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มสู้มันไม่ได้อะแบบ เลือดเราใกล้หมดแล้วเราค่อยมาเก็บของช่วงนั้นดีกว่าเนาะ มาดูซิว่าด่านนี้ผมจะตายไหม เพราะว่าเล่นมาหลายๆครั้งคือด่านนี้ไม่เคยรอดนะ ไอเราก็ขยันยิงซะด้วยแถมเกาะให้เลือดมาขนาดนี้ ไปกันเลย ขั้นแรกต้องหาที่เปิดสวิตช์ไฟสินะ หลังจากเปิดสวิตช์ไฟเสร็จ หายนะจะมาเยือน ยิงทะลุไม่ได้อะ ยิงทะลุไม่ได้ณวินาทีต่อจากนี้ไป เราจะต้อง ลุยแบบจัดหนักจัดเต็ม ไปกันเลย ลุย แห่กันเข้ามาแล้ว แห่กันเข้ามา มาเลยมาเลยเท่าไหร่ก็มาเท่าไหร่ก็มา มาเลยครับมาเลยครับโอ้โห โอ้เมื่อกี้ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่เลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่เลย แห่กันเข้ามาแล้ว เก็บของ <laughs> เก็บอย่างเดียวจังหวะนี้ จุดเกาะเมื่อกี้อยู่ไหน ขอ มา มีอันนี้ละไอตัวสีฟ้า ไม่อยากจะนึกเลยถ้าบาเรียหายเนี่ย พอ เราจะไม่สู้มันมากกว่านี้นะ ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห บาเรียหายแล้ว โอเคตัวสีฟ้าตายแล้วสบายใจ เอามีบาเรียอีกแล้วมามีบาเรีย มีบาเรียเราก็ห้าวสิครับ ลุยเลย นี่แหละที่นี่แหละ โอ้บาเรียหายบาเรียหายถอยก่อน มา ยิงทะลุกำแพงไม่ได้แล้ว ชึบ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  มีแต่จะต้องบุกสินะ เรียบร้อย โอเค easy นะ โอเคจบ ร้อยครับเรียบร้อย ร้อยเรียบร้อยโอ้โห ช่องนี้เลยไม่ได้เข้าใช่ไหม มีอะไรเหมือนจะไม่มีอะไรนะ มีกระสุนที่เก็บ ตอนนี้เกาะเลย21นะโดนสะกิดนิดเดียวก็คือแตกเลยนะ แต่ไม่เป็นไรถึงเกาะแตกเราก็ยังสู้ได้อยู่ ไป บุกเข้าไปเลย โอเคเคลียร์ ดูสิเมื่อกี้อยาก200อ่ะ โดนยิงแบบไม่กี่ทีคือแบบเลือดหายรัวๆเลยดูโอ้โห เดินแบบไม่ระวังไม่ได้เลยนะ ข้างหลังมีเกาะนะข้างหลังมีเกาะไปเก็บก่อนแล้วกัน เพื่อความสบายใจ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหมา เคลียร์เรียบร้อย easy นะ เดี๋ยวทางนี้นะทางนี้ยังไม่เคลียร์อุ้ยแต่มี barrier ขอเก็บเลยแล้วกัน ในเมื่อมี barrier แล้ว เราก็จะบุกแบบ ลุยไม่ยั้งนะ <laughs> นี่แหละ barrier เหมือนเป็นตัวเปิดทางอะได้มาเมื่อไหร่ก็คือแบบ ได้หมด โอเค เรียบร้อยครับ ใกล้หมดยัง น่าจะยังนะ เหลืออีกเยอะเลย ดู โอ้โห เอาไหนมาใกล้หมดก่อน อุ๊ย บาเรีย บาเรียอีกแล้ว บาเรียอีกแล้ว เคลียร์ช่องนี้เลยแล้วกัน ดอกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เก็บ เรียบร้อย เคลียร์ได้แบบง่ายดาย ขอแค่มีคำว่าบาเรีย ยืนไกลๆก็ยิงก็ได้ นี่มา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แต่อย่าหาเข้าไปเชียว <laughs> ไม่น่ารอด เข้าไปเนี่ย ยิงมัน เกาะแตกแล้ว Easy โอ้ นี่เรายังไม่ได้ใช้กล่องเลือดไปเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วจริงดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยืนให้มันยิงเฉย หมดแล้วใช่ไหม ทุกคนมันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย ยัง จบแล้ว โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่านสุดท้าย อันนี้คือเอเลี่ยนเดินออกข้างนอกนี่หมายความว่ายังไง นี่หมายความว่ามันจะไปแพร่พันธุ์ต่อข้างนอกใช่ไหม <laughs> โอเคครับสำหรับเกม Alien Shooter ในภาคที่1 หรือเป็นภาคแบบวัยเด็กของเราก็จบไปแล้วนะสำหรับภาคนี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้า แล้วก็เจอกันเกมต่อไป ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ